โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ผมเป็นใคร ผมชื่อบัว วันนี้จะมาเล่น Plants vs Zombies 2 อีกแล้วเหรอ ใช่อีกแล้ว เราจะมารีวิวพืชตัวใหม่ พืชตัวใหม่ที่แสนดี เราจะมารีวิวพืชตัวใหม่ พืชตัวใหม่นี้จะมารีวิวที่ Adventure โหมด Adventure นะเราจะมารีวิวโหมด Adventure นะ ดูนะดู เราจะมารีวิวโหมด Adventure เอาด่านไหนดี เอาด่านที่มันไม่มีตัวกวนเยอะแล้วกัน เอาไปด่าน Far Future แล้วกัน อันนี้มันเป็นคอมเครื่องที่ช้าๆหน่อย มันไม่ใช่คอมที่เล่นปกติ เพราะว่าคอมมันจอฟ้าแล้วมันเอาไปเช็ค มันเช็คนาน มันเช็คนานมาก เลยต้องเอาเครื่องนี้ไปก่อน เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นเกมไหมครับ เพราะมันอาจจะหน่วงเครื่อง มันอยากให้มัน smooth อันนี้ก็พอเล่นได้ โอเคมา เราจะไม่เล่นพืชตัวใหม่ อ๋อ Solar Sage คลิปที่แล้วก็มีแอบมาใช้นิดหน่อยแล้วไม่ได้แอบมาใช้เลย ก็ใช้มันนิดหน่อยอะไรคลิป เขาแล้ว ไม่ใช่เมื่อวาน ใช้โบรเวอร์ ใช้บาบ้า และอาจจะมีเสียงฟ้าร้อง เสียงพัดลมด้วยนะ มันร้อน เดี๋ยวนี้มันร้อน มันร้อนมากเลย ไพมอนไม่ อันนี้เผื่อไปด้วยแล้วกัน นี่ฮอตเดทฮอตแมว เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ เรียบร้อย ตอนนี้จะโอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้เพิ่งวางอันนี้ก่อน วาง sunflower ก่อน อันนี้ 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 คนน่าจะไม่เห็นเมาส์นะ คิดว่าน่าจะไม่เห็น อดิ นะโม ชิง เรียบร้อย แล้วก็ เอ้า ไม่มีตัวโจมตีเลยนี่ มีตัวเดียว น่าจะขึ้น โอ้โห ไวมาก อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะหรอกว่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก่อน เราจะต้องใส่ hotkey ลงไปด้วย เพื่อให้มันเล่นง่าย นี่เป็น spacebar อันนี้ shift แล้วก็ที่ขุดล่ะ เดี๋ยวอันนี้เป็นอันนี้ อันนี้ก็อันนี้ บันทึก อ๋อนี่ที่ขุดโอเค มาแล้วก็โอเค ได้ละ ภาพไม่ smooth ก็ขออภัยด้วย เพราะว่ามันเป็นคอมช้าช้าช้านิดนึง เอาทานตะวันเยอะๆเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ ใช้นิดนึง ติง เนี่ยแป๊บเดียวมันก็โอ้โหได้เพิ่มได้เพิ่ม เอาทานตะวันเยอะๆเลยแล้วกัน เอาทีเดียวเลยแล้วกัน เอาเครื่องไม่ได้เหรอ ระเบิดระเบิด ได้จุดหนึ่ง ระเบิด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  ปิด music ลืมปิด music เรียบร้อย มาลอยได้ เป่า ปูด เป่าปูดไปแล้ว มี ก้อนหินโยนมา อันนี้ อ๋อ นี่บูทเลย นี่จะคุ้มกว่า เป่า ปูด โอ้9999เลย เยอะมากเลย อันนี้ จริงไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้ กดก่อนแล้วกันกดแล้วได้พระอาทิตย์ เรารักพระอาทิตย์อันนี้ เดี๋ยวมันขึ้นแล้ว ไม่อยากใช้อันเนี้ย อันนี้โอเค เขาคุมอยู่โอ้โอเคอยู่โอเคอยู่ นี่ ยิงโอ้เป็นหมูแล้วลืมเป็นหมู ขุดเอาแสงอาทิตย์มา เป่า ปูด หายทั้งแถว มีโจมตีมานิดนึงโอ้โห หมู จุ้งได้แค่ตัวเดียว ต้องใช้เรียงใช้เรียง ใช้แล้วใช้แล้ว เปรี้ยง พังหมดเลย เซน zombie ทุกตัวต้องเป็นอย่างนี้เลยเหรอ แสงอาทิตย์มาเรื่อยๆ เป่าปูด ไปแล้ว ตอนนี้คลิปมาครับก็เป็นคลิปหายากไปแล้ว ชวิง แล้วก็ ริงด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 ิง ได้เยอะ มองไม่เห็นลืม ชะ เลยเหรอต้องชะ ตรงนี้ แถวเดียวจริงๆเหรอ น่าจะสุ่ม ไม่ โอเคทันอยู่ แล้วก็เนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้ เปี้ยง เฮ้ย แล้วก็ทีเดียวจบ <coughs> เรียบร้อย Solar sage นี้มัน อยู่ได้แป๊บเดียวมันใช้แล้วหายแต่มันไม่ได้ใช้แล้วมันหายเลยนะ เอายังไม่ตายเหรอ ใช้อันนี้ ไป โอ้ไม่เหลือเลยแล้ว อันนี้ ขุดนี้ ก็ได้เยอะดีแหละแต่ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ใช้นี่ ต้มเปาะตรงนั้นทำไมเรา ใช้หมดเลยแล้วกัน หมดแล้วโอ้เต็มหน้าเลยแต่ด้านหลังไม่ โง่ ลันลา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  โอ้ได้แล้วได้แล้ว ยิงได้แล้ว yes เดี๋ยวเช็คกล้องก่อน กล้องก็โอเค กล้องโอเค อาจจะไม่ได้หันมาหากล้องนะเพราะมันไม่ค่อยได้เห็น อย่างน้อยก็ดูแต่คอม พูดอะไรเนี่ย มองแต่จอไม่มองตรงกล้อง กล้อง ไม่ได้มองตรงกล้อง กล้องอุ่นแล้วเนี่ย นี่กล้องขยับได้ขยับได้ เนี่ยกล้อง เข้าเรื่องก่อน เข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนไก่ เอา modern day modern day ยาก เราจะเอาตัวที่ เก่งๆมา สู้กับ modern day สู้กับพี่ไม่โมเบเบ กันทั่วแล้วก็ zombie ที่เหลือๆ อันนี้เบอร์รี่ช็อตไฟฟ้าก็ริ้วเกือบทุกตัวแหละ ยังยกเว้นพวกที่มันไม่ได้ลง ก็เกือบลองหมดแล้วแหละ เวลาหายใจนี้ต้อง ปิดจมูก มันเข้าไมค์แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยดี นี่เอานี้ไปด้วยอย่างก็ต้องเอานี้ไปด้วยอันนี้บูทให้ด้วย อันนี้ท่านพระไม่ได้รอเขานะ อันนี้ด้วยจะได้อึดๆอันนี้ด้วยเผื่อแข็งอันนี้ด้วยก็ดีเพราะว่ามันจะมีอาจจะมีตัวปลา ไม่มีมั้ง Oh yes Inferno ตัวใหม่2ตัวที่ยังโอเคอยู่ Y plant YP นี่ก็ตกต่ำ ลืมนั้น โอ้ย Sunflower อันนี้เจ้าแมวอ่ะ นี่สองตัวนี้ก็อยู่รอดแล้ว ลุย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  อันนี้มาทำไม ไม่ช่างมัน ยิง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  ดึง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  อันนี้เป็นภาพที่คุณภาพสูงที่สุดแล้ว ที่จะหาได้นะ หรือจะมีสูงอีกก็ไม่รู้ แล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  ไม่รู้ว่าร้องเพลงเองจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อาจจะไม่ติดหรือเปล่า พูดเองตอบเองด้วย วางท่านไว้ด้านหน้าแล้วกัน มันไว้ใช้แต่ด้านหน้า แล้วก็วางแตงโมให้ท่านด้วย ฟ้าร้อง ไฟดับนี้ เรียบร้อยเลยนะ อัดมานี่เรียบร้อยหายไปทิพตา ยิงเอาผ้ามา เอาท่านมาไว้ด้านหน้า เดี๋ยวก็ให้อินฟิโนจัดการ ผลักไปผลักไปผลักไป อันนี้3ตัวเพราะมันแพง เอานี่ ท่านหายไปแล้ว โอ้ยเปี้ยง นี่ และอันนั้นพอละ เอาซันเอาทานตะวันแค่เอานิดเดียวพอละ แล้วก็เอา นะโมตัสสะไว้ด้านหน้า เอาฟักทองไว้ด้านหน้าด้วย เฮ้ ปักด้านหน้าเลยเหรอ ไม่เกรงใจกันหน่อยเลย พัดไปแล้วพายุพัดไปแล้ว พัดไปแล้ว อันนี้เอาท่านไว้ด้านเอ้ย ถ้าเอ้ยท่านโอ้ไม่ช่วยเลย เดี๋ยวจะไม่ได้เรียกท่านแล้วนะโอ้ แช่แข็งมาหน่อย แต่เราไม่ได้แช่แข็ง Very good ไม่ได้แช่แข็ง ลากเมาส์เยอะๆเลย ชวิง เอ้า หัวล้านหมดเลย เขาน่าจะไปบวชมา มีตังค์เยอะก็ซื้อเยอะๆ หมดแล้วมั้ง สปีดเลย เร่งแล้ว โอเคได้แล้ว เสียงฟ้าลงโอเคเดี๋ยวเล่นอีกตาเดียว มันจะนานขนาดนี้เลย เดี๋ยวอันนี้อัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย อัดมา13 นาที มัน น้อยเกินไปหรือเปล่า13 นาทีเนี่ย คลิปที่แล้วอัดเป็นเกือบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ คลิปนี้มันน้อยจัง ปิดเสียงโฆษณา อ้าว โอเค โอ้ยมันไม่ ต้อง เอา TikTok ออก ไม่ได้โฆษณาให้เขาเราไม่จ่ายเขาก็ไม่จ่าย เราไม่ยุ่ง อันต่อไปเป็นเอ้ยกัดมดกัดหลังอารีนา อาจจะได้เล่น Roblox เยอะขึ้นนะ เราจะเอาโปรไฟล์เป็นอะไรดีก็เพิ่งเล่นอารีนานี่แหละไม่ได้เพิ่งเล่นเล่นก็เล่นไปเยอะแล้ว เตเตเต อ๋อครั้งนี้ได้อินโฟโน เฮอร์มากับ เซียสักอย่าง เฮอร์มากับอะไรสักอย่างนี่คืออะไร อันนี้เป็นของพิเศษ เฮอร์มากับของพิเศษคืออะไร พิเศษ อ๋อมันบูทพวกไฟอีกแล้ว อีกแล้ว เอาเปเปอร์เอาไม่ พวกนั้นมันยิงไกลอย่างเช่นปืนใหญ่มะพร้าวไม่ได้ แต่พวกระเบิดนี้ได้ เอา เอาพวกมิ้นมาเยอะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เยอะเอาบูทพวกไฟมาดีกว่า <laughs> พวกไฟ อยู่ไหนเนี่ย นี่ก็ได้ นี่ก็ดี อันนี้ไม่ดี มันแรงแต่ นี่ก็ดี แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วจะเลือกทำไมเนี่ย ไม่เอา เจลาเปเอาพริกเจลาเปโน่อันนี้นะอันนี้คือเจลาเปโน่ พริกเจลา เอาไม่ได้ใช้ เท่าไหร่ดี พวกปากถั่วไปด้วยแล้วกัน อ๋อนี่โอ้โหเสียงขนองต้องรีบอัดแล้วเอาอันนี้ไปด้วยหยุด ลดเวลา ถ้ามันช้า เลยกล้องเห็นเก่งทำปิดก่อน มันเราเริ่มเลยเราไม่กลัวสิ่งอะไรอ่ะ ฉันไม่กลัวสิ่งใดไม่กลัวสิ่งอะไร มังกร ใส่หมวกทอง ใส่หมวกทองเหมือนมันป้องกันได้หมวกทองสมองต้องโตด้วย นี่ก่อน เผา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  แล้วก็ Inferno มาก่อนจะได้ ลดให้ zombie มันน้อยลงด้วย นี่เอามันบังหมดแล้ว บัง Inferno แล้ว Inferno มันตัวเตี้ยตัวที่เหลือตัวมันเริ่มเทิมเลย ฮอตเดท ฮอตเดท ต้องการ ของอย่างอื่นนี่ต้องการโอ้มัน อย่าเผามาอย่าเผานะเป่าปูดไปไกลชิวๆ ให้มัน slow motion slow motion slow mo เครื่องจะรับไหวไหมเนี่ยขนาดนี้เลยเหรอ มันต้องใช้ขนาดนี้เหรอเกมพืชปะทะ zombie เนี่ย ก็แค่พืชปะทะ zombie ไม่ใช่ขนาดนี้เลยโอ้ ใช้ขนาดนี้เลยเหรอ อาจจะดูไม่ทันนะ มันมีอะไรเยอะแต่ พระฤาษีไปนู่นแล้ว เพื่อนมีพระฤาษี ไปนู่นแล้ว พระฤาษีโดนเป่า เอาอันนี้แล้วกันโอ้ยเดี๋ยว ค่อนข้างที่แหลกเลยนั่นเนี่ย จัดการสีรบกวนไปก่อนเอานี่ไปก่อน ปูดปูดปูด เก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้เป็นปัญหาเก้าอี้ เก้าอี้มันไม่ใช่เก้าอี้เกมเมอร์ด้วยมันมีปัญหาอุ้ยกล้องมัน กล้องเบี้ยว เดี๋ยว กล้องนี้ขอยกกล้องก่อนกล้อง มีปัญหา น่าจะได้แล้วนะ น่าจะได้แล้ว คิดว่านะ กล้องมีปัญหา เอาเป่ามังกร นี่มา ดูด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  จะไหวไหมเนี่ย อุ้ยคะแนน2 ล้านแล้ว เร็ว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  ทำงานหนักเลยมั้งใน CPU ด้วยเมื่อกี้ เพิ่งกินปลา ต้องเร่งเวลา เพื่อให้ความแหลกนี้ผ่านไปอย่าง smooth ในโคแมนซี่ พี่เบา เหรอเฮ้ย พระฤาษีโดนไฟฟ้าจิโอ้โห ยังโป๊กเลย เอาอันนี้เยอะๆโอ้ยมันกลายเป็นปุ๋ยผงไปแล้ว เอาตรงนี้เลย ฮอตเจ็ตฮอตเจ็ตมีแต่ไฟเนี่ย ฮอตเจ็ตมีแต่ไฟ เอาช็อตไฟฟ้ามาเยอะๆเลย ลิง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  จบความแหลกนี้ผ่านโอ้โห เขาไล่ตามมาติดๆเลยดูคะแนนเขา4 ล้านเรา5 ล้านโอ้ย ค่อยยังชั่ว เฮ้ยเดี๋ยวอ่านไปถึงไหนแล้ว20 นาทีโอ้โหว่า20 นาทีก็โอเคแล้วมั้ง คลิปหนึ่ง10 นาทีมันสั้นเกิน20 นาทีน่าจะโอเคนะ แล้วไปปิดคลิปกันนอกกันนอกนอกนอกนี้นอกนอกนี้ ข้างนอกของในเกมนะนอกของในเกม น่าจะดูไม่ตื่น น่าเล่นเกมก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเค พอแค่นี้แหละ คิดว่าพอแค่นี้แหละ ถ้าใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจะได้รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ด้านใต้คลิปด้านใต้เลยด้านใต้เลย บายบาย อาจจะได้เจอกันใหม่นะ